มีกลุ่มสิบหกมาหมดอ่ะเพชรบุรีมาแล้ว อันนี้กทม มีกทมหกคน มาหมดมาหมดแหม สิบหกคนกทม นี่พวกกทมพวกเพชรบุรีมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับช้าๆครับช้าๆครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ค่อยๆเดินครับ
เอาวันนี้ครับ พี่ไป
โอเคครับ เชิญครับ
มาถ่ายรูปโอเคโอเค
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ครับ
ถอยถอยถอย
ขออนุญาตขออนุญาตท่านตรงนี้นะครับนายครับขอขออนุญาตนะครับ ท่านตนาขออนุญาตนะครับ
ทุกท่านมองกล้องด้วยนะครับ
ขออนุญาตตรงนี้
มองกล้องด้วยนะครับ
ขออนุญาตผม